ลองนะ ปึ๊บ เห็นมาเนี่ยแป๊บเดียวเกดก็อุ้มได้ละไม่ยากเลยใช่ไหม
โถมีนานี่แค่ตุ๊กตานะ ถ้าเป็นเด็กจริงแล้วก็ เก๋แล้วต้องเกรงแน่เลยอะ
ไม่หรอกจ้ะ มีนารู้นะว่าเกดเป็นคนดี สัญชาตญาณของคนที่เป็นแม่เนี่ย จะทำให้เกดเลี้ยงลูกได้ดีนะจ๊ะ เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเข้มแข็งนะ
ขอบใจมากนะมีนา
จ้ะ
คุณมีนานี่เก่งจริงเลยนะคะ จิตวิทยาเป็นเลิศ ดูสิคะ น้องเกดอะหายเครียดแล้ว คุณธงเนี่ยตาบอดจริงๆเลยนะคะ งอนอะไรก็ไม่รู้
รู้แล้วนะ ไม่ต้องมาซ้ำเติมกันหรอก
อ่า
นี่ช้อนเข้าแบบนี้นะ โอ้ย
หัดเลี้ยงลูกเหรอจ๊ะเกดจ๋า ก็ดีเหมือนกันนะ อีกหน่อยเลี้ยงลูกไม่มีสามีช่วยเลี้ยงจะได้ทำเป็น
นี่ ยังไม่เข็ดเหรอจิเลศ โดนพี่ตุกเขาไล่ตะเพิดออกจากบริษัท เรียกหน้าด้านมาถึงที่นี่เหรอ อยากลองฝีมือน้องสาวดูบ้างมะ
อะไรนะ นายตู่ก็ไล่ดูจีออกเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะจ๊ะเกด พี่ตุเขาไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากชีวิตของเขา เพราะว่าเขารักเกด เขารักเกดคนเดียวเท่านั้น ได้ยินไหม
ไม่จริง ไม่ใช่ ตุต้องเป็นของฉันคนเดียว แก กุลเกต แกแย่งทุกอย่างไปจากฉันไม่ได้แกแย่งทุกอย่างไปจากฉันไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจไหม
มีนา เกต
เราเคยเป็นเพื่อนกันนะและฉันไม่เคยคิดจะแย่งของใคร ไม่จริง นางสกุลเกต แกมันแผนสูง ตุกำลังจะเป็นของฉัน แกแย่งฉัน ฉันไม่ได้แย่งแย่งฉันไม่ได้แย่งแย่งแย่ง หยุดนะ
นี่ มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ ไปสิ
คุณมีนานี่เจ๋งสุดๆเลยค่ะ
ผู้หญิงแบบเนี้ย ใครได้เป็นแฟนเนี่ยตาย
แต่เกดว่า มีนาเขาก็เหมาะกับพี่ธงดีนะคะ หมัดหนักเหมือนกัน คู่แล้วไม่แคล้วกันจริงๆเลยนะคะพี่ธง
ไม่หรอกจ้ะเกด แต่คู่บางคู่เนี่ย ก็แคล้วคลาดกันในที่สุด
รีบตามไปสิพี่ธง โอกาสมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่เคลียร์กันตอนเนี้ย เดี๋ยวความรักของพี่ก็เป็นเหมือนเกดหรอก เป็นแผลเป็น ปวดร้าวไปทั้งชีวิตเลยนะพี่ธง
เขียนอะไรก็ลบได้
ใช่ค่ะ ความรักก็ ลบได้เหมือนกัน
ลบได้ แต่ลืมไม่ลง ผมขอโทษนะครับ ผมลืมคุณไม่ได้จริงๆ ไม่เคยลืมด้วยซ้ำ ที่ผ่านมา ผมยอมรับ ผมทิฏฐิสูงเกินไป แต่ถ้าใครมาเจออย่างผมบ้าง ก็อาจจะทำยิ่งกว่านี้นะครับ
มีนาเข้าใจค่ะ มีนาไม่เคยคิดจะโกรธคุณเลยนะคะ
ทำไมคุณถึงดีกับผมอย่างนี้
เพราะ มีนารักคุณค่ะ
ผมขอความรักของคุณคืนให้กับผมได้ไหมครับ
มีนาให้ความรักคุณไปหมดแล้วนะคะ
เธอคือคนเดียว
ไม่คิดจะเอาคืนหรอกค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจ มีความเป็นชายและมีความเป็นตัวจริง เธอคนสำคัญดลใจฉันทำได้ทุกสิ่ง ดีใจจริงๆที่ชีวิตฉันได้ใกล้เธอ เป็นเวลานานๆที่ฉันต้องคอยเก็บ เก็บอาการเอาไว้ลึกๆข้างใน และตัวฉันคงไม่กล้าพอ จะบอกความในใจกลัวเธอไม่รักกัน เธอเป็นโลกกลมเป็นดวงดาวพระจันทร์ เธอเป็นกลางวันเป็นกลางคืนเป็นทุกสิ่ง
ผมรักคุณครับ
เธอคนสำคัญ ให้ฉันได้พึ่งพิง ดีใจจริงๆ
ว้ายทำอะไรกันนะคะน้องเกด
เขินใหญ่เลยพี่โท
เออ
เลยหยุดเลยอ่ะ
เราจะมีความสุขกันสองคนแล้ว ปล่อยให้เก๋เขาเศร้าแบบนี้เหรอคะ
แต่ว่า ผมยังไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง จริงเหรอ ขอผมคิดดูก่อนนะ
รักเธอข้างเดียวพอใจ แค่นั้น